ป๋าต้อม Top Five EP สาม วันนี้ขอเสนอ ห้า อันดับนักเตะที่มีอายุมากที่สุดในโลก สนับสนุนโดย แอดวันยูฟ่าเจ็ดเจ็ดเจ็ด ตอบโจทย์เรื่องกีฬาและเกม ง่าย เร็วทุกขั้นตอน พิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเอง ตามปกติแล้วนะครับ นักฟุตบอลเป็นอาชีพที่จะมีช่วงเวลาในการแขวนสตั๊ด โดยส่วนใหญ่ก็จะมีช่วงอายุประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ปี แต่ก็มีบ้างนิดหน่อยนะครับที่เลิกเล่นก่อนหรือหลังจากนั้น ในคลิปนี้นะครับ เราจะขอพาไปดู ห้า อันดับนักฟุตบอลที่เลิกเล่นตอนอายุมากที่สุด มีทั้งนักเตะที่แขวนสตั๊ดไปแล้ว และในปัจจุบันยังคงเล่นอยู่ จะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันครับ อันดับที่ ห้า ฟรานเชสโก ฟลาชิ แข้งชาวอิตาเลียน ที่เคยค้าแข้งกับฟิออเรนติน่าและซามโดเรีย ปัจจุบันในวัย สี่สิบเจ็ด ปี เขายังคงเล่นฟุตบอลอยู่ แต่เรื่องราวของเขามันช่างเหลือเชื่อมากๆ โดยฟลาชิเริ่มเล่นฟุตบอลเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม แต่แล้วในปี สองพันหก ก็มีข่าวว่าเขาเสพยาเสพติด ทำให้ฟลาชิต้องเลิกเล่นฟุตบอลไปราว สอง ปี และแน่นอนว่าเขากลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งในปี สองพันเก้า แต่มันยังไม่จบเพียงเท่านั้นครับ เมื่อแข้งรายนี้ถูกตรวจพบสารเสพติดในร่างกายอีกครั้งในวัย สามสิบห้า ปี โดยรอบนี้เจ้าตัวโดนแบนห้ามลงเล่นเป็นเวลา สิบสอง ปี และมันน่าทึ่งอย่างมากเมื่อล่าสุดครับ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา เขากลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งในวัย สี่สิบเจ็ด ปี อันดับที่ สี่ โซคราเตส แข้งชาวแซมบ้า ที่แขวนสตั๊ดไปในวัย ห้าสิบ ปี คงจะมีแต่แฟนบอลรุ่นเก่าเท่านั้นนะครับ ที่ทันดูเขาเล่น ฉายาของเขาคือคุณหมอโซคราเตส เพราะเจ้าตัวนั้นจบทางด้านการแพทย์มา แต่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ และคุณหมอโซคราเตสก็ทำได้ดีเสียด้วย เมื่อติดทีมชาติบราซิลในยุค แปดสิบ แต่เรื่องตลกของแข้งรายนี้ก็คือ เขาประกาศเลิกเล่นฟุตบอลตอนอายุ สามสิบห้า ปี แต่ สิบห้า ปีให้หลังเขากลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้ง กับทีมกราฟอร์ดทาวน์ ทำให้แข้งรายนี้แขวนสตั๊ดในวัย ห้าสิบ ปีนั่นเองอันดับที่ สาม เซอร์ สแตนลี่ย์ แมทธิว นักเตะผู้เป็นเจ้าของวาลุนดอร์สมัยแรก เขาเลิกเล่นฟุตบอลตอนอายุ ห้าสิบ ปี เท่ากับโซคราเตส ทำให้เขาเป็นนักเตะที่อายุเยอะที่สุดที่เล่นในอังกฤษ เซอร์แมทธิวไม่ใช่นักฟุตบอลที่เล่นไปเรื่อยๆจนแก่ แต่เขาเล่นได้ดีและมีรางวัลมาประดับบารมีมากมาย จนกระทั่งแขวนสตั๊ดในวัย ห้าสิบ ปี อันดับที่ สอง คาซูโยชิ มิอุระ หรือที่หลายๆคนมักเรียกเขาสั้นๆว่า คิงคาซู เป็นนักฟุตบอลชาวญี่ปุ่น ที่เล่นในตำแหน่งกองหน้าให้กับทีมโยโกฮาม่า เอฟซี ในเจลีก ปัจจุบันในวัย ห้าสิบสี่ ปี เขายังลงเล่นให้กับทีมสุกะพอยต์สเกตเตอร์ โดยการถูกยืมตัวมาจากต้นสังกัด คิงคาซูเป็นนักฟุตบอลอาชีพมานานกว่า สามสิบหก ปี ยิงไปแล้วกว่า สองร้อย ประตู เขาเริ่มเซ็นสัญญาครั้งแรก เมสซี่ยังไม่เกิดเลยครับ ไม่แน่ใจว่าคิงคาซูกับเมสซี่ ใครจะแขวนสตั๊ดก่อนกันอันดับที่ หนึ่ง เอเซลดีน บาฮาเดอร์ นักเตะชาวอียิปต์ที่ถูกบันทึกลงใน Guinness World Record ว่าเป็นผู้เล่นที่มีอายุมากที่สุดในโลก คุณปู่รายนี้ในตอนที่เขายังเป็นหนุ่มนะครับ เขาใช้ชีวิตธรรมดาทั่วไป เป็นวิศวกรที่หาเลี้ยงครอบครัว แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เขาใฝ่ฝันก็คือการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ และอายุที่มากขึ้น มันก็ไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป เมื่อ Six October สโมสรในดิวิชั่น สาม ของอียิปต์ได้ทำการเซ็นสัญญาคว้าตัวบาฮาเดอร์ ซึ่งมีอายุมากถึง เจ็ดสิบห้า ปีเข้าสู่สังกัด ทำให้เขากลายเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่มีอายุมากที่สุดในโลกคนใหม่ทันที และนี่คือป๋าต้อม top ห้า กับ ห้า นักเตะที่มีอายุมากที่สุดในโลก หากยังไงแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ